สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เมื่อวานมีข่าวดัง ไปทั้งประเทศเลยนะคะ ข่าวที่เกี่ยวกับไฟไหม้เมืองปราจีนบุรีนะคะ ค่าเสียหายร้อยกว่าล้านบาทนะคะ สุมาลีรับชมข่าวนี้ ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่ได้ทราบข่าวว่าไฟไหม้นะคะ เพราะเป็นบ้านเกิดของสุมาลีเองนะคะ แล้วสุมาลีเองก็เหมือนกันผูกพันอยู่กับ เกี่ยวกับเหตุการณ์เพลิงไหม้เนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ทำให้รู้สึกว่าถ้าพูดถึงเรื่องไฟไหม้เมื่อไหร่เนี่ย จะทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้นขาแข้งมือไม้จะไม่มีแรงเลยนะคะเนี่ย เพราะอะไร เพราะชีวิตเนี่ย จำความได้เนี่ยนะคะ ไฟไหม้เมืองปราจีนบุรีเนี่ย หลายครั้งมากเลยเท่าที่สุมาลีจำความได้นะคะ ตอนนู้นก็ ประมาณเจ็ดขวบนี้ก็ไหม้ครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนั้นสุมาลีก็บ้านอยู่ในเมืองเนี่ยค่ะ เขารู้สึกว่าจะไหม้ซอยสามนะคะ ก็ไหม้เยอะเหมือนกันนะคะ พอหลังจากนั้นมาอีก สิบกว่าขวบ ถัดมาจากนั้นก็ไหม้ซอยหนึ่งนะคะ ซอยหนึ่งตอนนั้นถ้า จำได้ว่าเป็นฤดูหนาวนะคะ ไฟ ลุกสูงมากเลย แต่สุมาลีย้ายบ้านออกนอกเมืองแล้วนะคะ ออกมาอยู่นอกเมืองก็เห็นเปลวไฟลุกสูงขึ้นไปบนฟ้าและลมแรงมาก แล้วก็ไหม้เสียหายไปเยอะแยะเลยนะคะ สุมาลีอยู่ในเมืองเนี่ยได้ยินเสียงรถหวอเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะว่าเวลาไฟไหม้เมืองปราจีนแต่ละครั้งนี่มันใหญ่โตมากเลยนะคะ เป็นบ้านชุมชนแล้วก็ผู้คนก็อยู่กันหนาแน่น ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ตามริมแม่น้ำบางปะกง คนจีนเสียมากกว่านะคะ ตรงนั้นน่ะ อย่างแม่นี่ก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนก็เหมือนกัน แม่ก็ มีการอาศัยอยู่ในเรือเหมือนกันนะคะ สมัยช่วงสงครามโลกเนี่ย ครั้งที่สองอะนะคะ อยู่บนบก อยู่บนบ้านก็มี อยู่ในเรือก็มี สมัยก่อนแม่น้ำบางปะกงเนี่ย จะมีเรือเยอะแยะมากเลยนะคะ เรือเต็มเลย เรือที่เป็นเรืออาศัยเรือค้าขายเนี่ยเยอะแยะ ตัวแม่เองก็ลงไปอยู่ในเรือด้วยเหมือนกัน เอาไฟก็ไหม้เรืออีก วันนั้นก็ไหม้เสียหายเรือที่แม่อาศัยก็หมด แล้วก็เรือเพื่อนบ้านอีกครึ่งลำ นี่แม่ก็เล่านะ แล้วก็ระทึกขวัญตั้งแต่เด็กเรื่องแม่เล่าเรื่องไฟไหม้นะ ก็ช่วยกันหอบลูกจูงหลานกันขึ้นจากเรือนั่นก็คือสุมาลียังไม่เกิดนะคะ แล้วพอสุมาลีมาอยู่ในเมืองเนี่ยก็ไหม้อีกตอนเจ็ดขวบ พอย้ายมา อยู่ข้างธนาคารเนี่ย ได้ยินเสียงรถหวอเมื่อไหร่นี่ขาอ่อนไปหมดเลยนะคะ เพราะกลัวมากเลย เพราะญาติที่ถูกไฟไหม้ก็ย้ายมาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันหมดเลยนะคะ ทำให้เรามีความฝังใจเกี่ยวกับไฟไหม้ พอมาเนี่ยครั้งเนี่ยครั้ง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 ล่าสุดคือเมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานี่ก็ครั้งใหญ่อีกนะคะ เสียหายหมดเลยนะคะ ธุรกิจกลางเมืองที่เป็นห้างร้านร้านค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนเก่าแก่นะคะ ที่อยู่กลางเมืองเนี่ยเยอะแยะมากมาย สุมาลีก็จำได้หมดทุกร้านเลยนะคะ ว่าเขาขายอะไรบ้าง เพราะเราก็เป็นลูกค้า ที่ เอ่อซื้อนู่นซื้อนี่ตั้งแต่สมัยเด็กวิ่งไปวิ่งมานะ ถ้าถ้า ย้อนกลับไปดูก็ก็ยังคงมีถิ่นฐานบ้านช่องอยู่เหมือนเดิม เป็นเมืองเก่าแก่ที่เป็นย่านคนจีนอยู่เยอะแยะ เดี๋ยวสุมาลีก็จะเล่าชีวิตสุมาลีว่าผูกพันกับบ้านเมือง ปราจีนแบบไหนนะคะ ผูกพันไปกับไฟไหม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามรับชมเลยนะคะ วันนี้ขอเล่าเรื่อง อดีตสักหนึ่งคลิปนะคะ จากภาพข่าวและ คลิปข่าวและข่าวที่คึกโครมมากเลย ตอนนี้นะคะทางโซเชียลนะคะ เรื่องเหตุไฟไหม้ ชุมชนตลาดเก่าเมืองปราจีนบุรีนะคะ สุมาลีในฐานะที่ เป็นคนปราจีนบุรีแล้วก็เติบโตที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ในช่วงหนึ่งของชีวิตในวัยเด็กนะคะ ก็ได้ใช้ชีวิต ตรง จุดศูนย์กลางตรงนั้นเลยนะคะ ที่ไฟไหม้นะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่เด็กจนกระทั่ง โตมา จน ยี่สิบกว่าก็คลุกคลีอยู่แถวละแวกนั้นนะคะ สังเกตได้จาก หย่อมตรงที่ไฟไหม้อะนะคะ แล้วตรงกลางน่ะที่มีสวน เขียวๆตรงนั้นน่ะนะคะ ถ้าสุมาลีจำไม่ผิดนะ ตรงนั้นก็คือเป็นตรอกชุมชน ที่เข้าไประหว่างร้านสอกาญจนากับร้านนาลีนะคะ ตรงนั้นนะคะ แม่กับพ่อเนี่ยจะพาไปเช่าบ้านอยู่ในซอยนั้นนะคะ สมัยนั้น สุมาลีเข้ามาอยู่ในเมือง คือเป็นคนที่ชอบย้ายบ้านนะ เดี๋ยวเช่าตรงนู้นเดี๋ยวเช่าตรงนี้ เพราะว่าไม่มีบ้านไม่มีที่ดิน ก็ย้ายไปทั่วเลย ก็เลยเข้ามาอยู่ใน ตรอกนาลีนั้นน่ะนะคะ ผ่านมาประมาณ ถ้าสุมาลีตอนนี้ก็โอ้ยห้าสิบหกสิบปีนี้ ก็ยังเห็นความเป็นอยู่บ้านเรือนบ้านช่องก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ในตรอกนั้นน่ะตรงที่เป็นหย่อมต้นไม้เขียวๆจุดกลางของไฟไหม้ตรงนั้นนะคะ สุมาลีก็อยู่ ในนั้นก่อนนะคะ อยู่ในซอยซอยตรงเนี้ยนะคะ แม่จะพาไปเช่าบ้านอยู่ แล้วก็เอ่อใต้ถุนบ้านเนี่ย จะล้อมรอบไปด้วยน้ำเลยนะคะ เวลาหน้าน้ำเนี่ย น้ำจะ ท่วมขึ้นมาเลย จนเกือบจะถึงทางเดิน เพราะเขาจะทำทางเดินเข้าไปเป็นทางเดินไม้นะคะ เอ่อเป็นทางเดินไม้เป็นสะพานไม้เดินไปถึงแต่ละบ้านเลยนะ มีความสุขมากเลยนะคะ ถ้าเราได้อยู่บ้านธรรมชาติแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นคนเขาพายเรือเก็บผักบุ้งอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ถ้าดูแล้วก็เหมือนกับจะมีหย่อม เอ่อต้นไม้อยู่น่าจะคงจะมีความเป็นความดั้งเดิมอยู่นะคะ เพราะตรงนี้เวลาหน้าน้ำน้ำเขาจะท่วมแล้วก็จะมีอาซิมเนี่ยพายเรือเก็บผักบุ้งนะคะ พอเวลาน้ำลงก็จะเห็นดิน พวกเราก็จะเดินไต่ เอ่อ เอ่อ ทางอะไรอะสะพานของบ้านลงไปที่ดินเพื่อจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไปออกทางร้านทอศรีบุรพาแถวแถวร้านสมประสงค์ที่ไฟไหม้อะนะคะ แถวแถวนั้นเป็นถนนแถวนั้นน่ะนะคะ เพื่อที่จะเดินไป เที่ยวเล่นที่สนามเด็กเล่นสมัยก่อนนะคะ นี่พูดถึงสมัยตั้งห้าสิบกว่าปีนะคะ แล้วก็จะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นที่อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะคะ ตอนเย็นๆเนี่ยจะมี เด็กมีผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่นะคะ เขาจะไปนั่งเล่น ไปเดินเล่นพาลูกหลานไปป้อนข้าว อยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะ ริมแม่น้ำบางปะกงนะ นี่พูดถึงเรื่องสมัยก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะมีเก้าอี้ไม้หรือยังไงเนี่ยให้พวกเรานั่ง นั่งแล้วเขาก็จะมีทีวีให้เราดูด้วยนะคะ สมัยก่อนไม่มีทีวีดูกันนะคะ ทีวีนี้เป็นของคนมีเงินนะคะ ที่จะซื้อมาดูที่บ้านได้ ก็จะเป็นทีวีขาวดำ ถ้าเราเห็นบ้านใครเนี่ยมีเสาเสาทีวีนะคะ ที่ขึ้นเป็นท่อแป๊บประปาขึ้นไปนั้นแสดงว่าบ้านนั้นเขามีทีวีนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีทีวีเขาก็จะไปนั่งพาลูกหลานไปดูทีวีนะคะ ที่สนามเด็กเล่นที่ทางเอ่อเทศบาลเขาจัดไว้ให้ทีวีก็จะถูกขังอยู่ในตู้ แล้วก็จะเปิดให้พวกเรานั่งชมกันนะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นมีชิงช้า ณ ที่แห่งนี้ก็เหมือนกัน พวกเราก็บาดเจ็บกันหลายหลายหลายคนอยู่นะคะ ในครอบครัวสุมาลีก็บาดเจ็บกันอยู่จากการที่เราเป็นเด็ก อยากไปดูทีวี อยากจะไปเที่ยวเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ ที่นั่นจะมีดอกไม้สวย รู้สึกจะมีดอก ดอกพิกุลหรือเปล่า แต่ดอกที่สุมาลีชอบที่สุดก็คือผักกากอง แล้วก็ดอกเฟื่องฟ้าที่เขาอยู่ในกระถางไม้ดัด กระถางไม่ใช่กระถางเหล็กดัดที่ดัดเป็นเหมือนลักษณะเหมือนแจกัน แล้วก็จะมีเฟื่องฟ้าอยู่ในนั้นนะคะ นั่นคือสิ่งที่สุมาลีจำบันทึกไว้ตั้งแต่ห้าสิบกว่าปีก่อนนั้นนะคะ พวกเราก็ไปบาดเจ็บจากการได้ไปเที่ยวเล่นตรงเนี้ยนะคะ น้องสาวก็ถูกชิงช้าชนหรือยังไงเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ชิงช้าชนเป้ง หรือยังไงเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ส่วนพี่ชายก็แอบลงไปเล่นที่แม่น้ำบางปะกง ซึ่งอยู่ข้างๆสนามเด็กเล่น ก็ลงไปแล้วก็ไปโดดตูมตาม ปรากฏว่าโดนกระเบื้องบาดท้อง โอ้โห มันออกมาขาวเลยนะคะ วิ่งร้องไห้กลับบ้าน คนเจ็บอ่ะไม่ร้องไห้ แต่สุมาลีอ่ะร้องไห้สงสารพี่ พี่ก็เอามือกำกุมที่ท้องไว้นะคะ มันขาวเลย สุมาลีก็วิ่งร้องห่มร้องไห้ตามพี่มา สุดท้ายก็ต้องพาไปเย็บกันนะคะ คนที่ร้องไห้มากที่สุดคือสุมาลีเอง คนที่เป็นพี่ชายไม่ร้อง เขาเย็บพี่ชายสุมาลีร้อง ร้องเพราะสงสารพี่ พอเห็นอะไรแดงๆออกมาที่ท้องพี่นี่ก็ร้องห่มร้องไห้ ก็พาให้แม่เสียสตังค์ต้องไปเย็บ เอาเล่ามาจนถึงไฟไหม้แหล่งตรงเนี้ยค่ะ เป็นชุมชนเก่าที่สุมาลีโตขึ้นมานะคะ จาก จาก จากการที่ เราได้เล่ร่อนย้ายบ้านไปทั่ว ส่วนแม่ก็โตที่นี่ตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ย้ายบ้านออกมาอยู่ข้างธนาคารกรุงไทยนะคะ ตามที่บอกว่าย้ายออกมาอยู่ตรงข้างธนาคารกรุงไทย เราก็เติบโตวิ่งเล่นอยู่ในเมืองปราจีนละแวกเนี่ยวิ่งไปหมดเลยนะคะ ซอยหนึ่งซอยสองซอยสามซอยสี่ซอยห้าเนี่ยวิ่งไปทั่วเลยไปจนกระทั่งถึงสี่แยกน้ำพุ สี่แยกน้ำพุใหญ่สมัยก่อนจะมีน้ำพุที่เขาเขาอยู่ตรงกลางเลยนะคะ กลางเมืองเขาเรียกสี่แยกน้ำพุ สวยงามมากนะคะ สี่แยกน้ำพุเนี่ยจำประทับใจติดตามมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ สี่แยกใหญ่และภายหลังเขาก็รื้อออกทำไฟเขียวไฟแดงกันตรงนั้นนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนที่จัดได้ว่า เอ่อเป็นชุมชนของธุรกิจการค้าเลยนะคะ ร้านธานีสโตร์ ร้านเคียมไทย ร้านขายรองเท้า ร้านหนังสือหนังหานี่ผูกพันกับชีวิตหมดเลยนะคะ โรงเรียนเปิดเนี่ยแม่ก็จะต้องพาไปซื้อรองเท้าที่หัวมุม ตรง ตรงที่ไฟไหม้นะคะ จะมีร้านขายรองเท้า เวลาหน้าหนาว เวลาเจ็บป่วยก็วิ่ง ไปซื้อวาสลีน ไปซื้อยาที่ร้านขายยาอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ ถัดมาก็เป็นปอสิริ เป็นสาวหน่อยก็จะไปซื้อครีม ซื้ออะไรมาทาผิวกันนะคะ ตรงนั้นนะคะ เป็นที่ที่ เอ่อ มี มีหน้ามีตานะคะ ตรงปอสิริตรงนั้นน่ะ ใครๆก็จะไปซื้อเครื่องสำอาง ซื้อครีม ซื้ออะไรของผู้คนสาวๆที่ค่อนข้างจะมีระดับหน่อยก็จะไปซื้อหาเครื่องสำอางแถวๆนั้นน่ะนะคะ ของสาวๆนะคะ ที่เขารักสวยรักงามจะต้องไปร้านปอสิรินะคะ ส่วนร้านหัวมุมที่ขายรองเท้าตรงนั้นน่ะ ถึงเวลาโรงเรียนเปิดก็จะต้องวิ่งไปแล้วเพราะบ้านอยู่แถวนั้น ไปซื้อรองเท้ากันนะคะ ตรงนั้น เวลาหิวขนมนี่ก็ไปเลยร้านธานีสโตร์นะคะ ขนมที่ชอบที่สุดคืออะไรเอ่ย ขนมไข่จิ้งจกแหมกินกันเคี้ยวกันซะจนฟันเฟินนี้เจ็บปวดกันระบมกันไปจนกระทั่งโตฟันแท้ขึ้นนะคะ วิ่งไปซื้อขนมไข่จิ้งจก ถัดไปก็เป็นร้านเคียมไทย ร้านเคียมไทยนี้ผูกพันกับชีวิตนะคะ เพราะว่าแม่เนี่ยจะเย็บมุ้งของร้านเคียมไทย แล้วก็พวกเราก็จะไปส่งมุ้งที่นั่น แม่ก็เย็บมุ้งแล้วก็เพื่อไปส่งที่ร้านเคียมไถ่ที่ถูกไฟไหม้ไปนะคะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนั้นนะคะ ลูกๆหลานๆก็ พากันเอา มุ้งที่แม่เย็บเนี่ยไปส่งที่นู่น เงินก็ยังไม่ต้องเก็บก่อนนะคะ เก็บไว้ที่นู่น สุดท้ายก็ พอโตขึ้นหน่อยก็ แม่ก็ไม่อยากให้ลูกก่อไฟแล้ว ไม่อยากให้ก่อฟืนก่อไฟหุงข้าว แม่ก็ได้ซื้อเตาแก๊สซื้อหม้อหุงข้าวก็ซื้อจากร้านเคียมไทยนี่แหละค่ะ เอาเงินค่าเย็บมุ้งเย็บอะไรเนี่ยแหละค่ะ เป็นค่าเตาแก๊ส ค่าถังแก๊ส ค่าหม้อหุงข้าว โอ้โห ดีใจที่สุดเลย มีหม้อหุงข้าวมาก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มีเตาแก๊สนะคะ โอ้ สุมาลีดีใจที่สุดเช้าๆ ค่ำๆนี่ไม่ต้องหุงข้าวให้ควันขโมงโฉงเฉงนะคะ ผูกพันมากเลย แล้วก็ร้านขายเครื่องเขียนเนี่ย พอถึงเวลาโรงเรียนเปิดเราก็จะต้องไปที่ร้านขายเครื่องเขียนตรงนี้นะ ทุกอย่างใช้วิธีการเดินนะคะ ไปซื้อร้านเครื่อง ไปซื้อ เอ่อ สมุดดินสอยางลบไม้บรรทัดเครื่องเขียนนะคะ ที่ร้านขายเครื่องเขียนน่ะ น่าก็คือร้านสมประสงค์เนี่ยค่ะ เดินอ้อมไป ถัดไปหน่อยถ้าจะจำได้ก็คือร้านทอสีบุรพา ทอสีบุรพา นะคะ หรือร้านของเฮียดิดหรือไงเนี่ยนะ ร้านเนี้ย ก็เป็นร้านที่แม่ให้สุมาลีเอาขนมไปส่งนะคะ ขนมที่เป็นที่ ชอบใจของลูกค้าของแม่มากที่สุดก็คือทอฟฟี่โบราณ ซึ่งแม่ได้ มีความขึ้นชื่อในการกวนขนมทอฟฟี่โบราณนี้นะคะ แม่กวนจนกระทั่งแปดสิบกว่าเลยนะคะ แล้วก็ได้หยุดกวนไปนะคะ เพราะว่าด้วยความชราภาพแล้วก็อุบัติเหตุทางร่างกายก็เลยไม่ได้ให้ทำแล้ว นี่ก็เล่าตำนานเรื่องไฟไหม้ ที่จังหวัดปราจีนนะคะ สุมาลีผูกพันกับพื้นที่ตรงนี้มากมากเลยนะคะ ค่ำมืดดึกดื่นสมัยก่อนนะวิ่งเล่นกันเนี่ยค่ะ อ้อมไปทั่วเลยตามประสาเด็กก็จะเล่นไล่จับเล่นโป้งแปะเล่นอะไรต่างๆนานาเก็บฝาเบียร์ เก็บฝาน้ำอัดลม แล้วก็อะไรอีกที่เกี่ยวกันกับอซองบุหรี่ด้วยนะคะ ก็จะเก็บจากเนี่ยแหละค่ะ ร้านแถวๆนั้นน่ะนะคะ ที่เขาเป็นร้านกาแฟร้านอะไรตรงนั้นนะคะ ทำฟันก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน สมัยก่อนทำฟันก็ร้านละแวกนั้นน่ะนะคะ ก็คือบ้านสุมาลีก็อยู่ละแวกนั้นน่ะ จนโตขึ้นหน่อยก็ ก็ไปอยู่ตรงหน้าร้านเค็มไถ่นั้นก็อยู่นะคะ ถ้าทุกคนจำได้ก็คือร้านสวัสดีนะคะ หรือร้านสวัสดิการค้านะคะ ที่สุมาลีเคยไปอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ไฟไม่ไม่ลามข้ามมาฝั่งนี้นะคะ สุมาลีก็โตจากตรงนี้เลยนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าเวลาสุมาลีไปทางกรุงเทพเนี่ย สุมาลีก็จะขอให้น้องเนี่ย น้องเขยเนี่ย ช่วยขับพาไปเที่ยวหน่อยนะ ขับเยี่ยมชม ชมบรรยากาศเก่าๆ เพราะว่าเราเป็นคนชอบเช่าบ้านอย่างในเมืองเนี่ยอยู่กี่หลังอ่ะ อยู่ในตอกนาลี อยู่ติดกับข้างธนาคารกรุงไทย อยู่ร้านสวัสดิการค้า แล้วก็เดินไปโรงเรียนทุกตอกทุกซอกทุกมุมก็เดินไปโรงเรียน วันนี้พอได้เห็นข่าวไฟไหม้จังหวัดปราจีนบุรีก็ทำให้รู้สึกเสียดายนะคะ เสียดายมากเลย ภาพอดีตความทรงจำของสุมาลีที่บันทึกไว้เมื่อ วัยเยาว์จนกระทั่งวัย กลางคนก็ถูก ไฟ ลบเลือนไปหมดแล้วก็คงจะบันทึกไว้เป็นภาพนิ่งที่แต่ละคนได้เก็บไว้นะคะ ก็ต้องมาย้อนหลังดูนะคะ ก็ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ จริงๆมันมีเยอะเลยเรื่องของ การใช้ชีวิตในตัวเมืองปราจีนบุรีนะทั้งเป็นตัวเมืองเป็นตัวเมืองที่เงียบสงบนะคะ สงบร่มเย็นนะคะ เป็นสุขนะคะ ไม่มีอะไร เป็นเมืองที่สโลลี่นะคะ ไม่หวือหวานะคะ ผู้คนมีความสุขนะคะ สุมาลีก็ยังรักในถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะคะ เฝ้าระลึกถึงอยู่ทุกวัน วันนี้ก็ได้เป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้ว ก็ได้แต่สงสารผู้คนนะคะ วันนี้ก็มาเล่า อดีตของ ชีวิตที่ได้ใช้ชีวิตตรงชุมชนที่ถูกไฟไหม้นะคะ ตรงนั้นน่ะ ถ้าจะเล่ามันเยอะเยอะแยะมากมาย ถนนทุกเส้น ทุกร้านทุก ซอกทุกตอกทุกซอกทุกมุมผูกพันกับชีวิตสุมาลีหมดเลย วันนี้ขอเล่าเรื่องแบบไม่ตัดต่อนะคะ ก็เก็บภาพนิ่งจากสวนหน้าบ้านแล้วก็เล่าไปตามประสาสอสุมาลีมีเรื่องเล่านะคะ แล้วก็หยุดห่างหายจากการทำคลิปไปนาน ยังไม่กลับไปตามเพื่อนเลยนะคะ เพื่อนอย่าน้อยใจนะคะ สุมาลีก็มีภาระงานหลักของสุมาลีบ้าง งานรองก็เยอะ อาจจะยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ต้องกราบขออภัยนะคะ วันนี้ก็มาเล่าตำนานรำลึกถึงเอ่อบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ ก่อนที่ความทรงจำจะเลอะเลือนไม่สามารถเล่าได้เอ่อมีอรรถรสเท่าไหร่กราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ